บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนค่ะมีการเร่งรัดแผนพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะให้มีความพร้อมทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายอาคารผู้โดยสารจากปัจจุบันนะคะรองรับ 12 ล้านคนต่อปีเป็น 20 ล้านคนต่อปีค่ะ โดยนายกิรติกิจมานวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะคะหรือทท.ก็กล่าวว่าปัจจุบันสนามบินภูเก็ตมีผู้โดยสารใช้บริการเฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 40,000 คนค่ะโดยขณะนี้มีแผนเร่งรัดพัฒนาท่าอากาศยานภูเก็ตจำนวน 3 โครงการประกอบด้วยการขยายท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่ 2 ซึ่งเป็นการขยายตัวอาคารอินเตอร์หรือว่าอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศจากเดิมรองรับผู้โดยสารได้ 6 ล้านคนต่อปีนะคะสามารถรองรับได้เพิ่มอีกเป็น 1 เท่าตัวค่ะหากรวมกับท่าอากาศยานภายในประเทศแล้วสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 18 ล้านคนต่อปีใช้งบประมาณ 6,000 ล้านบาทค่ะ 2. การรับโอนท่าอากาศยานกระบี่ซึ่งขณะนี้นะคะกำลังทำงานร่วมกับกรมท่าอากาศยานค่ะเพื่อให้สามารถบริหารจัดการน่านฟ้าร่วมกันได้โดยมีการตกลงเงื่อนไขการรับโอนตามกระบวนการเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกรมท่าอากาศยานอยู่ระหว่างการขอใบอนุญาตท่าสนามบินสาธารณะคาดว่าภายในปลายปีนี้น่าจะแล้วเสร็จและ 3 ค่ะการศึกษาความเหมาะสมและการออกแบบก่อสร้างสนามบินพังงาโดยเบื้องต้นมีพื้นที่ในการก่อสร้างที่โคกอยคาดว่าต้องใช้เวลา 6-7 ปีในการดำเนินการค่ะ
ในช่วงนี้ซึ่งยังเป็น Summer Season เนี่ยเราว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะมีการทดสอบนะครับแล้วก็ลองการรองรับการกลับมาของผู้โดยสาร ซึ่งเราคาดการณ์ว่าในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับปริมาณผู้โดยสารจะกลับมาเต็มที่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมระบบต่างๆให้พร้อมนะครับเพราะคาดว่าในช่วง Winter Season เนี่ยนะครับตัวปริมาณผู้โดยสารจะเพิ่มจาก 40,000 คนต่อวันเป็นประมาณ 55,000 คนต่อวัน ฉะนั้นเนี่ย การสร้างอาคาร terminal เนี่ยก็เพื่อให้ไปสมดุลกับ capacity ของรันเวย์นะครับซึ่งก็คาดว่าจะรับผู้โดยสารในช่วง 10 ปีนี้ได้
นอกจากนี้นะคะผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าหลังจากโควิด -19 ตัวเลขผู้โดยสารของสนามบินภูเก็ตปี 2566 อยู่ที่ราวๆ 12 ล้านคน ส่วนในปี 2567 คาดว่าจะเพิ่มขึ้นทำให้ท่าอากาศยานไทยต้องมีการเร่งรัดโครงการต่างๆให้แล้วเสร็จ เพื่อเพิ่มศักยภาพของสนามบินภูเก็ตให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ในอีก 10 ปีข้างหน้า ขณะเดียวกันการเติบโตที่มากกว่านี้จะต้องมีการบริหารจัดการร่วมกับท่าอากาศยานกระบี่และพังงาด้วยค่ะ